สวัสดีครับมาพบกับช่างเอกอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับช่างเอกก็จะมาบอกเทคนิคการตัดผมนักเรียนแต่ว่าใช้รองเบอร์เอานะครับ เราจะไม่ไถเกรียนเพราะว่า พ่อบ้านแม่บ้านบางคนอาจจะ ไถเกรียนแล้วไม่เกลี้ยงนะครับก็จะเป็นปัญหาให้มันเห็นเป็นคลื่น มันก็จะไม่สวยงามนะครับเราก็จะแก้ไขด้วยวิธีการใช้ บล็อกรองเอานะครับ สำหรับแบตเตอรี่ที่ผมจะแนะนำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เขาจะมีเบอร์ 0.5 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ ตัดทรงนักเรียนนะครับ นะครับขั้นแรก ผมเด็กนะครับยาวประมาณขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาไว้ยาวหน่อยนะครับผมก็จะใส่เบอร์ 3 ก่อนนะครับ เบอร์ 3 ครับ ช่างก็อาจจะ <coughs> ตัด ถ่ายแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่างตัดเองถ่ายเองนะครับ ก็อยากให้ความรู้จริงๆนะครับ นี่นะครับ เราจะเปิดไปก่อนนะครับครึ่งหัวครับ ไถไปเลยครับ ปาดไปเลยครับปาด ประมาณครึ่งหัวครับ ทีนี้ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นเราก็สวนครับ สวนไปสวนมาครับสวนเป็นตัว X ก็ได้ครับ หรือว่าเป็นรูปบวกก็ได้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นฟันซี่ใหญ่นะครับก็ อาจจะมีลาย มีคลื่นอยู่บ้างครับเล็กน้อย ครับพอจากนั้นแล้วนะครับเราก็ ปาดไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ เริ่มเนียนครับ เป็นเครื่อง ตัวใหญ่ก็แทบจะไม่ต้องใช้เบอร์ 4เลยครับสำหรับด้านหน้า เราก็ ปาดไปตามรูปตามแนวผมเลยนะครับสำหรับเบอร์ 3นะครับ แต่ข้างหน้ายังไม่ต้องไถนะครับเก็บไว้แต่งนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะกลมกลืนนะครับ คราวนี้ สำหรับเราจะมาไถด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่างนี้เราจะใช้ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งรองนะครับ มาดูกันนะครับ เปลี่ยนนะครับใส่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ กดนะครับ กดให้เขาลงล็อกนะครับอยู่ไหนเนี่ยนะครับ กดให้เขาลงล็อกแป๊กเขาจะดังแป๊กเขาก็จะแน่นนะครับ นี่นะครับ ไถขึ้นไปเลยครับ พอมาถึงช่วงรอยต่อนะครับเราก็จะสะบัดขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สะบัดขึ้นนะครับถ้าไม่สะบัดขึ้นก็จะ มันก็จะ กินเข้าไปลึกนะครับก็จะดูไม่ดีไม่สวยนะครับ นี่นะครับก็จะมีสันหัวไถขึ้นมาเลยครับแล้วก็สะบัด เฉียงๆออกไปอย่างเงี้ยครับ ทำช้าๆให้ดูนะครับ นี่สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยู่บ้านใน ยุคนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆอาชีพทุกๆคนเลยนะครับ อะไรที่เราช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ ป้องกันการเสี่ยงแล้วก็ ประหยัดรายได้ประหยัดรายจ่ายของเราไปด้วยนะครับ ไถทั่วหัวเลยนะครับนี่ผมจะไถไปช้าๆนะครับ การลองเบอร์ดีอย่างหนึ่งนะครับ จะไม่ทำให้ เป็นคลื่นนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคลื่น หรือว่าลายฟันนะครับเวลาไถ ถ้าเราไถเตียนๆนะครับบางทีบางที่ก็อาจจะ ไถไม่เกลี้ยงนะครับพอไถไม่เกลี้ยงก็จะดูเด่นนะครับเพราะว่ามันบางที่จะขาวบางที่จะดำมันก็จะดูดำๆด่างๆนะครับ แต่เราลองบล็อกนี่เราไถไปเลยนะครับ เราก็จะไถเฉียงไปเฉียงมาก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้เขาเป็นลายฟัน แต่ถ้าเราถ่ายไปหน้าเดียวก็จะมันก็จะมีรอยฟันเล็กน้อยครับก็ถือว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรมากมาย ครับค่อยถ่ายไป อึ๊บ ครับ ไถขึ้นไปเลยแล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ ไถขึ้นไปเลยครับ อึ๊บสะบัดนิดนึง ย้ำไปย้ำมาครับไถย้ำไปย้ำมา ก็จะได้ดูความกลมกลืนนะครับ นี่ครับ เราจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องรอย เป็นคลื่นเป็นอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พอเราถ่ายเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ระหว่างข้างบนนี้เบอร์3ข้างล่างนี้เบอร์1ความจริงถ้าจะดูไปก็ ใช้ได้แล้วนะครับแต่ผมอยากจะเก็บขอบสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความกลมกลืนนะครับ นี่เบอร์3นี่เบอร์1เราก็จะมาเก็บขอบด้วยเบอร์2นะครับนี่ตรงขอบนี้นะครับเบอร์2มาทำกันเลยนี่นะครับเบอร์2ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วกดให้ดังแป๊ก เข้าล็อกแล้วนะครับ เบอร์2เก็บรอยต่อนะครับ นี่ครับไถไปนะครับ ไม่ต้องไถขึ้นไปแล้วนะครับไถแค่ตรงขอบครับ นี่สร้างความกลมกลืนครับ ครับผมจะมีการเชื่อมต่อกันอย่างสวยเลยทีเดียว เก็บขอบให้รอบครับให้รอบหัวครับ ข้างหน้าไม่ต้องนะครับข้างหน้าไม่ต้องถ้าข้างหน้าเราไถขึ้นไป เดี๋ยวเขาจะแหว่งนะเขาจะเข้าไปลึก นี่กลมกลืนแล้วนะครับ ในแบบของเรา วันนี้มี2ขวัญนะครับก็อาจจะดู มันม้วนๆนิดหนึ่ง คราวนี้นะครับมาถึง ตีนผมนะครับ ตีนผมก็จะมีขนเล็กๆน้อยๆมีความดำๆรุ่นนี้ดีอย่างนะครับเขามี 0.5 มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ 1/2 ครับ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับ ดังแก๊กแล้วนะครับ นี่ครับเราเก็บตีนผมเลยครับ ไถสะบัดนะครับไถสะบัดขึ้นไปนะครับ เขาจะได้กลมกลืนนะครับถ้าเราไถแฉกขึ้นไปจึ๊บเขาก็จะเป็นขอบครับ ไถสะบัดครับ เนี่ยเราสะบัดเอาครับ สะบัดแค่ขอบๆนิดเดียวครับสะบัดเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสยขึ้นไปครับ ทำอย่างนี้ได้ครับเพราะเขาลองบล็อกไว้แล้วเขาไม่กัดนะครับ นี่ครับ ก็จะเกลี้ยง ครับเนี่ยก็ขอเหมือนครับสะบัดสะบัด กลมกลืนแล้วครับ มาไปเรื่อย ปึ๊บข้างนี้ครับ ถ้าหูเขาอ่อนครับพับหูมาได้นะครับ ถ้าหูแข็งไม่ต้องพับนะครับก็จะเจ็บ แต่ถ้าจริงๆแล้วก็ใช้อีกมือจับครับแต่ว่าช่าง ใช้แบตเตอรี่ ใช้อีกมือหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่นะครับก็เลย ใช้ไปข้างเดียวนะครับ นี่ครับสะบัดสะบัดสะบัด ดูกลมกลืนนะครับ ตอนนี้ก็ ขนอ่อนนะครับจะมีขนอ่อนแล้วก็ถอดบล็อกเลยครับถอดบล็อก ปึ๊บไถเก็บนะครับช่วงข้างหลังคอนะครับ เขาจะมีขนอ่อนขนอะไรนะครับดูครับ เก็บครับ ไถ ไม่ต้องให้ถึงขอบที่เราสะบัดนะครับไถแค่ปลายๆพอครับ เก็บเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับข้างหน้านะครับก็ ยังไงผมว่าก็ต้องใช้หวีนะครับอาจจะใช้ฝีมือสักหน่อยนะครับ ข้างหน้านะครับ เพราะว่าบล็อกรองไม่ได้บล็อกรองก็จะเป็น skinhead เลยนะครับ นี่ครับข้างหน้าเขาจะเป็นก้อนๆอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะใช้ ผู้ช่วยมาช่วยถ่ายหน่อยนะครับ อ่ะ มา โอ้ นี่นะครับข้างหน้า ใช้หวีช่วยหน่อยนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้หวีครับ ตักเข้าไปก่อนนะครับผมจะไปช้าๆนะครับตัก ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นให้พอสูสีตรงนี้นะครับแต่ตรงปลายนี่ต้องยกนะครับถ้าไม่ยก skinhead นะครับ นะครับตักยกขึ้นปาด ไปตามหวีเลยครับ ข้างหน้านั้นมีอยู่นิดเดียวนะครับเราก็ยกปาดเอานะครับนี่ครับ ตักเข้าไปนะครับแล้วก็ยก เราจะกลมกลืนนะครับ ยกปาด ตรงนี้ก็จะให้ห้อยเล็กน้อยแล้วก็เก็บหน่อยเดียว ตักขึ้นเก็บหน่อยเดียวครับ นี่ครับก็จะ พอใช้ได้นะครับ ปึ๊บมาดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้เหมือนกันครับ ข้างนี้ก็ตักครับ ตักแล้วก็ปาด ตักแล้วก็ปาด นะครับจะเหลือข้างหน้าไว้หน่อย ข้างหน้าเราก็ตักมานิดนึงครับตักนิดนึงก็ปาด ให้เขาได้เสมอกันนะครับ ข้างหน้าถ้าเราตัดเองไม่จำเป็นต้องสั้นมากนะครับ เก็บไว้เขาหน่อยๆก็ได้ถ้าสั้นมากบางคน มือไม่นิ่งก็อาจจะทำให้แหว่งแล้วก็ดูไม่สวยฮะ ให้มันเท่ากันไว้ก่อน เขาก็จะดูดีไปเอง นี่นะครับ ก็ เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับทรงนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดให้ดู นี่ครับ ดูนี่ครับ นวลครับนวลครับกลมกลืนครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่อยากมาที่ร้านเลยว่า เพราะว่ายุคนี้นะครับก็น่ากลัวไปหมด แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่นะครับดู ปึ๊บ โอ้โหรอครับ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับหน้าใสสะอาด รอครับ ฝากอะไรไว้ไหมครับฝากอะไรไว้ไหมครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ